โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่วันนี้เข้ามานะครับ บุ๊กก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการทำวิดีโอแบบลูกเต๋านะครับ แบบ1ต่อ1นะครับ หรือเพื่อนๆเอาไป apply ทำเป็นสเกลภาพอื่นก็ได้นะครับ ซึ่งจะเข้าใจในขั้นตอนในวันนี้แล้วก็สามารถทำได้หลายรูปแบบมากๆนะครับ ซึ่งโปรแกรมในวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือโปรแกรมชื่อว่า Adobe Premiere Pro นะครับ เดี๋ยวเราเปิดโปรแกรมมันขึ้นมาก่อน หลายๆคนก็ นะครับน่าจะเคยเห็นนะครับวิดีโอในรูปแบบที่มันเป็น มีการคาด banner นะครับ ทำหัวข้อให้ดูน่าสนใจนะครับ แล้วก็ด้านในเป็นตัววิดีโอเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นิยมกันในยุคปัจจุบันนะครับ เริ่มต้นนะครับเราไปที่ New Project ได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับผมขออนุญาตตั้งเป็น วิดีโอลูกเต๋าเนาะ นะครับ ก็คือ1ต่อ1นั่นแหละ <laughs> นะครับ ตั้งเลยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็น location ที่เราจะเก็บไฟล์นะครับ จะเก็บไว้ที่ไดรฟ์ไหน แล้วก็ตรงข้างล่างนี้จริงๆก็ไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับ กดโอเคได้เลย พอตัวโปรแกรมเข้ามานะครับ เราจะทำสิ่งแรกเลยก็คือเราจะไปเปิด หรือตั้งค่า sequence นะครับ ซึ่งจะทำได้ 2 วิธีก็คือเช่น วิธีแรกนะครับ ไปที่คำว่าไฟล์นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่า new นะครับ เลื่อนมาด้านขวาจะมีคำว่า sequence นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ หรือนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเพื่อนๆอาจจะมากดตรงนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีรูปตรงนี้ครับ เป็นเขียนว่า new item นะครับ ก็กดขึ้นมา แล้วก็กดไปที่คำว่า sequence ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เจอนะครับ มันอาจจะหดอยู่แบบนี้เนาะนะครับ มันอาจจะหดอยู่แบบนี้ เพื่อนๆก็ไปยืดนะครับ ตรงแถบดำๆตรงนี้เนาะ ยืดออกมาก่อนนะครับ มันก็จะมีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นคำว่า new item นะครับ ปรากฏอยู่ แล้วก็กดได้เลย ส่วนผม ถนัดนะครับในการกดตรงนี้มากกว่า ก็กดไปที่คำว่า sequence ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามา sequence นะครับ เพื่อนๆจะเข้ามาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ARRI AV CHS อะไรก็ตามเนี่ย ก็คือมันเป็นลักษณะของ ไฟล์นะครับที่เราจะทำกันนะครับ แต่ว่าเราก็คงไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ให้เรามาแท็บที่2นะครับ ก็คือแท็บคำว่า setting นะครับ แท็บด้านบนตรงนี้เนาะครับ จิ้มคำว่า setting นะครับ พอจิ้ม setting เสร็จปุ๊บ เราไปที่คำว่า editing mode นะครับ ตรงนี้นะครับ ไปเลือก type มันนะครับ วิธีการเลือกก็คือมันจะมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเห็นไหมครับ ให้เราเลื่อนขึ้นมาบนสุดนะครับ ด้านบนสุดเลยนะ จะมีคำว่า custom นะครับ กด custom 1ทีครับ แล้วก็ตัว frame rate นะครับ จริงๆเอาตามวิดีโอของเพื่อนๆได้เลย เพื่อนๆทำวิดีโอมากี่ frame rate นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยผมขออนุญาตเนาะ ผมถนัดที่ประมาณ 29.97 นะครับ ก็จะเลือกไว้เป็นมาตรฐานสำหรับวิดีโอผมนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกันเรื่องของ frame size กันบ้าง นะครับ frame size frame size นะครับที่เราจะตั้งตรงนี้เนี่ยก็คือขนาดภาพนั่นเอง ขนาดภาพเป็นอย่างไรเราไปดูกันนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของวิดีโอ 16:9 นะครับก็คือเป็นวิดีโอแบบแนวนอนนะครับความละเอียดอยู่ที่ 1920 คูณ 1080 เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับอันนี้ก็คือเป็น 1920 คูณ 1080 เห็นไหมครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเห็นไหมอัตราส่วนจะขึ้นเป็นอะไรครับ 16:9 ถ้าเราจะเอาตรงกันข้ามนะครับเป็นแนวตั้งนะครับก็ทำได้เราก็แค่สลับตัวเลขกันนะครับเป็น 1080 คูณ 1920 นะครับแล้วตัวนี้นะครับมันจะกลายเป็น 9:16 นะครับเลขตัวนี้เนาะผมทำให้ดูก็ได้นะครับยกตัวอย่าง 1080 นะครับคูณด้วยอะไรครับ 1920 ใช่ไหมครับนี่นะฮะเห็นไหมครับมันจะกลายเป็น 9:16 เห็นไหมครับเพื่อนๆอยากได้วิดีโอไซส์ไหนนะครับมาดูความละเอียดตรงนี้นะครับใน Google จะมีบอกไว้ให้นะครับอัตราส่วน1:1อัตราส่วน4:5 มาเลือกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับในวันนี้นะครับเราจะใช้อัตราส่วนที่เป็น1:1เพราะฉะนั้นเราจะใช้อัตราส่วนที่ 1080 คูณ 1080 นะครับหรือจะเอาความละเอียดที่น้อยกว่านั้นก็ได้นะครับเช่นอาจจะเป็นความละเอียดที่ 720 ก็เลือกเป็น 720 คูณ 720 นะครับซึ่งวันนี้ผมขออนุญาตนะครับจะใช้วิดีโอที่ความละเอียด 720 นะครับคูณด้วย 720 นะครับสังเกตว่าตรงนี้เห็นไหมครับอัตราส่วนกลายเป็นอะไรครับ1:1เรียบร้อยแล้วเห็นไหมนะครับทีนี้นะครับตัว aspect ratio ตรงนี้นะครับ aspect ratio ปกติเพื่อนๆอาจจะขึ้นมาอยู่นะครับที่ 1.333 แบบนี้นะครับสำหรับบางท่านนะครับที่เปิดโปรแกรมมาเป็นครั้งแรกแต่ของผมเนี่ยนะครับจะขึ้นเป็น 1.0 อยู่แล้วเพราะว่าผมเคยมา set up ไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเพื่อนๆขึ้นแบบนี้นะครับหรือขึ้นตัวใดก็แล้วแต่อย่าลืมกลับมาตั้งนะครับเป็นคำว่า square pixel 1.0 ด้วยนะครับเลือกแบบนี้เนาะเพราะนั้นอัตราส่วนมันก็จะได้เป็น1:0แบบพอดีเป๊ะๆนะครับ1:1แบบพอดีนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็เห็นไหมครับมันก็จะมีค่า frame rate อะไรต่างๆแล้วก็เซตไว้ตามนี้เลยนะครับเรื่องของความละเอียดของเสียงนะครับอยู่ที่ 48,000 นะครับตามนี้อยู่แล้วนะครับจากนั้นนะครับให้เราเลือกมาด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับไปเลือกคำว่า save preset นะครับตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งออกนะครับอย่าเพิ่งกดโอเคเนาะมาที่ save preset ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราตั้งนะครับ sequence ชื่อนี้ไว้นะครับเป็นการตั้งค่าไว้แบบมาตรฐานเลยผมจะตั้งเป็นลูกเต๋าแล้วกันเนาะลูกเต๋าแล้วก็ใส่ความละเอียดไปนะครับเป็น 720 คูณ 720 แบบนี้อ่ะลืมเปลี่ยนนะครับ720อ่ะเนี่ยครับเป็นลูกเต๋าเราจะได้รู้ว่าเป็นไซส์1:1แล้วก็ความละเอียดที่ 720 นะครับจากนั้นกดโอเค นะครับ สังเกตว่านะครับมันจะมีการ เด้งนะครับเนี่ยฮะโฟลเดอร์ Custom นะครับ แล้วก็จะมี Sequence นะครับออกมาชื่อว่า Sequence ลูกเต๋าเห็นไหมครับ ที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นเราก็กดโอเคได้เลยครับ พอเรากดโอเคนะครับ ตอนนี้จะมีแถบ Sequence นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ แถบ Sequence คืออะไรนะครับ ก็คืออัตราส่วนของวิดีโอของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาเราตั้งค่านะครับ เราก็จะสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าจะเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ ก็เมื่อกี้ที่เราตั้งกันไว้เมื่อสักครู่มันก็จะ เด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เราเอาเมาส์สีขาวเนี่ยมาวางแปะไว้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่าเป็น Sequence 720คูณ720 แล้วก็วงเล็บ 1.0 นะครับ frame rate อยู่ที่เท่าไหร่ครับ 29.97 นะครับ แล้วก็ เสียงอยู่ที่ 4.48 kHz นั่นเองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้เอา วิดีโอเข้ามานะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาวิดีโอเข้ามานะครับ ตัวอย่างวิดีโอสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้วิดีโอนะครับที่เป็นหน้าตา ที่เป็นแบบแนวตั้งนะครับเดี๋ยวผมเอาวิดีโอแบบแนวตั้งเข้ามานะครับ อันนี้ก็คือถ่ายจากโทรศัพท์มือถือมาเลยนะครับ มันก็จะเป็นแบบอัตราส่วนคล้ายๆ9ต่อ16 นั่นเองนะครับผมโยนเข้ามานะครับ เกิดอะไรขึ้น นะครับ ปึ้งนะครับ มันจะถามเราว่าเราต้องการเปลี่ยนไหมนะครับ sequence นี้เราก็กด keep ไปเลยนะครับ กดปุ่มสีฟ้านะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับวิดีโอไฟล์จะมาเต็มเราจะเห็นว่าสเกลภาพนะครับหรือวิดีโอของเราตอนนี้มันเป็นลูกเต๋าแล้วเรียบร้อยเนาะแต่ว่าด้านในนะครับตัววิดีโอเนี่ยนะครับมันเป็นแนวตั้งอยู่นะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆลองเอาเมาส์นี่นะครับไปวางไว้ที่ตัวคลิปวิดีโอนะครับในชั้นของ V1 นะครับ เราคลิกขวาครับแล้วก็เลือกคำว่า set to frame size ก่อน ปึ้งนะครับ เราจะได้ภาพอัตราส่วนที่เป็น original นะครับรู้ได้ยังไงว่า original นะครับก็ ดูจาก preview ก็ได้นะครับ ตัวต้นฉบับเดิมนะครับ มาที่คลิปวิดีโอด้านซ้ายนะครับ กดจึ๊กๆ2ทีนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ original ของวิดีโอนะครับ มาเป็นอัตราส่วนแบบนี้นะครับ และตอนนี้ด้านขวามือก็เท่ากันแล้วนะครับ เห็นไหมเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ มาทำอีกขั้นส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการทำแบนเนอร์นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไปตั้งค่าแบนเนอร์นะครับ หรือไปสร้างแบนเนอร์เนี่ย ได้หลายโปรแกรมมากๆ วันนี้ผมเอามาฝาก 2 โปรแกรม โปรแกรมแรกก็คือ Photoshop นะครับ Photoshop เนี่ยนะครับ เราสามารถตั้งค่าหน้ากระดาษใน Photoshop นะครับ โดยเราไปตั้งค่านะครับ ความละเอียดไซส์นะครับ จะอยู่ที่ 720 นะครับ ในส่วนของแนวนอน แล้วก็แนวตั้งเนี่ยจะอยู่ที่ 160 นะครับ ความสูงนะครับอยู่ที่ 160 Resolution เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะเอา 72 เอา 100 เอา 300 แล้วแต่ความถนัดนะครับ ของผมก็ง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ผมก็ตั้งค่าตามนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็น รูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วผมก็นะครับเอารูปมาตกแต่งนะครับเอาตัวฟอนต์เอาอะไรต่างๆมาตกแต่ง ก็จะได้แบนเนอร์แบบนี้นะครับแล้วเราก็เซฟรูปภาพออกมาหรือวิธีการที่2นะครับถ้าเพื่อนๆถนัด Canva นะครับตอนนี้เป็น เรียกว่าเป็นเว็บไซต์ที่กำลังมาแรงเลยนะครับ Canva นะครับเพื่อนๆก็เปิดไปที่เว็บ Canva นะครับแล้วก็ไปกดที่ปุ่มคำว่าสร้างงานออกแบบ นะครับจากนั้นนะครับก็มาที่ ด้านล่างนะครับกดเครื่องหมายบวกนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ นะครับสร้างงานออกแบบใหม่นะครับผมก็จะมาตั้งค่าตรงนี้ครับเป็น720เห็นไหมนะครับคูณด้วย160นะครับหน่วยเป็นพิกเซลนะครับหน่วยเป็น px ก็คือพิกเซล นะครับได้แบบนี้ปุ๊บกดสร้างงานออกแบบใหม่ นะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับค่าหน้ากระดาษเราเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมแนวนอนนะครับเป็นแบนเนอร์แล้วก็ตัว Canva เองเนี่ยนะครับเขาก็ฉลาดนะครับเขาก็ไปหารูปภาพนะครับที่เป็นลักษณะ background นะครับหรือเป็น template แบบสำเร็จรูปมาให้เราเรียบร้อยเลยนะครับยกตัวอย่างว่าถ้าผมอยากจะได้ template หรือ background อันนี้นะครับผมก็แค่คลิกแล้วก็ลากนะครับมาปล่อยไว้ตรงนี้จึ้มเห็นไหมครับ เราก็จะได้รูปภาพแบนเนอร์เลยนะครับหรือเราต้องการรูปนี้นะครับผมก็จะโยนรูปนี้เข้ามาปึ้งเห็นไหมฮะ สำเร็จรูปเลยเห็นไหมครับนี่ผมโยนเข้ามานะครับเห็นไหมครับแบนเนอร์เราสำเร็จรูปเลยจากนั้นนะครับเราก็จะไปเปลี่ยนฟอนต์นะครับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ นะครับตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดนะครับกดปุ่มดาวน์โหลดนะครับแบบนี้เนาะ นะครับแล้วก็ นะครับดาวน์โหลดเลยนะครับมันก็จะ ทำการ เซฟนะครับหรือ render ไฟล์ออกมาให้กับเรานะครับมาอยู่ที่ตัวนี้นะครับเห็นไหม นะครับเห็นไหมผมก็จะได้รูปมานะครับแบบนี้ นะครับอ่ะทีนี้ทำไงต่อนะครับในกรณีที่เราได้รูปแบนเนอร์มาแล้วนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป ที่ Premiere Pro อีกครั้งนะครับผมมีแบนเนอร์ที่ผมทำไว้แล้วเรียบร้อยเนาะก็คือ แบนเนอร์ของน้องเจฟฟี่นะครับ อยู่นี่นะครับผมก็จะลากอันเนี้ยเข้ามาที่ตัวโปรเจกต์ก่อนนะครับ เราจะได้ภาพนิ่งมานะครับกดจึ๊กๆดูนะครับเช็คภาพเห็นไหมครับนี่คือภาพแบนเนอร์เนาะตอนนี้นะครับวิดีโอของเราเนี่ยอยู่ในชั้นของ V1 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเจ้าแบนเนอร์เนี่ยนะครับโยนเข้ามาครับในชั้นของ V2 แต่ตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าโยนเข้ามาแล้วมันยังเล็กๆอยู่นะให้เรากด แถบด้านล่างนะครับที่เป็นแถบเลื่อนซูมตรงนี้นะครับให้หดเข้ามาครับมันจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเราจะเห็นแถบแบนเนอร์นะครับปรากฏขึ้นมาแล้วเราก็เอาเมาส์นะครับมาวางไว้ด้านท้ายให้มันเป็นลูกศรสีแดงๆแล้วเลื่อนครับกดคลิกซ้ายลากเลื่อนมาจนสุดท้ายวิดีโอ นะครับเราจะได้แถบแบนเนอร์ขึ้นมาแต่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าแบนเนอร์เนี่ยมันยังไม่ได้อยู่บนสุด นะครับมันโผล่มาตรงกลางเพราะฉะนั้นเราจะจิ้มนะครับไปที่ แถบ V2 นะครับคือแถบของแบนเนอร์นะครับให้ขึ้นแถบสีขาว1ครั้งแล้วไปกดคำว่า Effect Control นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือบน นะครับ เราจะเจอนะครับตรงนี้นะครับก็คือปุ่ม position ปุ่ม scale ต่างๆนะครับ เราสามารถเลื่อน banner ได้นะครับ โดยการไปเลื่อน position นะครับ ซึ่งจะมีทั้งในส่วนของการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แล้วก็เลื่อนบนขึ้นบนลงล่างนะครับ อันนี้ด้านซ้ายเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นด้าน ซ้ายขวานะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นด้านบนลงล่างนะครับ วิธีการก็คือเพื่อนๆเอาเมาส์มาวางให้เป็นลูกศรแบบนี้ครับ มันจะมีลูกศรชี้ซ้ายมือขวามือ กดคลิกซ้ายค้างหนึ่งทีครับ นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการเลื่อนนะครับ ก็ให้ปัดซ้ายนะครับ ปรับเมาส์ไปทางซ้ายนะครับ เพื่อเลื่อนขึ้น ปัดเมาส์ไปทางขวาเพื่อเลื่อนลง เห็นไหมครับ มันจะมีการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้เห็นไหม นะครับ อันนี้คือผมคลิกซ้ายค้างไว้นะ แล้วก็เลื่อนเมาส์ไปทางซ้ายไปทางขวา นะครับ ผมก็จะเลื่อนครับเลื่อนขึ้นมาโดยกะโดยสายตาก่อนนะครับ ว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ปึ้งนะครับ ด้านบนสุดแล้ว ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะครับ ว่าเอ๊ะมันขึ้นมาพอดีขอบหรือยังนะครับ ให้มาตรงนี้ครับ แท็บ Preview ด้านขวานะครับ แล้วกดตรงนี้ครับ โปรแกรม Sequence 1เนี่ยฮะ กดดับเบิลคลิก2ทีครับ ปึ๊กปึ๊ก มันจะกลายเป็นภาพใหญ่ เห็นไหมครับ แล้วผมก็จะมาเช็ครายละเอียดตรงขอบนิดหนึ่งว่าสวยหรือยังอันนี้ก็คือ ถ้าไปแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ไม่มีรอยตะเข็บแล้วนะครับ ผมก็จะมากดย่อลงนะครับ โดยการกดที่เดิมครับ Project Sequence 2ที จึ๊กจึ๊ก มันก็จะย่อกลับมาเป็นเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ทีนี้ นะครับ เราสามารถเนรมิตนะครับ วิดีโอของเราเป็น1ต่อ1และมีแบนเนอร์ได้แล้ว จากนั้นทำอะไรต่อครับ เราก็จะมาทำการปรับนะครับตัววิดีโอของเรานะครับ ให้มีขนาดที่เหมาะสมนะครับ โดยการที่เราติ๊กนะครับไปที่ตัว V1 นะครับ ก็คือตัววิดีโอที่เป็นแถบสีฟ้าของเรา จากนั้นนะครับ ให้เราลองเลื่อนนะครับทำเหมือนเดิมครับ ก็คือเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนบนลงล่างนะครับ ผมก็จะลองปรับวิดีโอดูนะครับว่า เอาประมาณไหนสวยดีนะครับ เพื่อให้ภาพนั้น มีรายละเอียดที่ครบถ้วนนะครับ เราสามารถลดสเกลได้ด้วยนะครับ ลดหรือเพิ่มสเกลภาพได้ด้วยนะครับ เอาให้เล็กเอาให้ใหญ่ได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็คือ ปัดซ้ายปัดขวาเหมือนเดิมนะครับ เอาเมาส์ไปจิ้มไว้ตรงนี้นะฮะตัวเลขเนี่ยครับ แล้วก็คลิกซ้ายค้างแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ก็จะเป็นภาพ สมมติว่าผมตั้งไว้ประมาณนี้ก่อน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เรากดปุ่ม Space Bar เพื่อ Play ครับ ตรวจสอบดูว่า มีภาพมุมไหนมันดูเตี้ยไปไหมสูงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ขอพระเจ้าช่วยด้วยลูกขอพระเจ้าช่วยด้วย
สังเกตนะครับว่าด้านล่างตรงนี้ของผมเนี่ยมันเผยออยู่นะครับ คือมันยังสูงเกินไป ผมจะปรับลงมานิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็จะขยายสเกลภาพให้สูงอีกหน่อย นะครับ ประมาณสัก 70ละกันนะครับเลื่อนขึ้นอีกนิดนึง นะครับ แบบนี้แล้วลองกด Space Bar Play ดูครับ
ให้เจฟฟี่เปิดกุญแจได้
เห็นไหมครับ ก็ไม่เสียหายสมมุติว่าผมกรณีว่าผมปิดแบนเนอร์นะครับก็คือมาที่แท็บ
พูดภาษาแปลกๆก่อนเดี๋ยวมันเปิดได้
banner ผมปิดลูกตาตรงนี้นะครับกดลูกตาปิด นี่คือวิดีโอ original ผมปิด banner ครับกดเปิดกดปิดนะครับกดเปิดกดปิดดู นะครับก็จะได้แบบนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแบบนี้สั้นๆง่ายๆนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีที่สมมุติว่าจะทำยังไงให้ ฉากหลังที่มันเป็นสีดำเนี่ยนะฮะ มันไม่ขึ้นเป็นสีดำอาจจะใช้เป็น background นะครับหรืออาจจะใช้เจ้าตัววิดีโอเดิมของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ทำการเบลอฉากมันเพื่อให้วิดีโอมันเป็นลูกเต๋าแบบเต็มๆนะครับจะได้สวยขึ้นก็ได้วิธีการทำยังไงนะครับผมก็จะทำแบบนี้นะครับเราจะเลื่อนนะครับเจ้า banner เนี่ยขึ้นไปนะครับโดยการกดคลิกซ้ายค้าง แล้วลากขึ้นไปที่ชั้น V3 ก่อน นะครับจากนั้นเราเอานะครับวิดีโอนะครับตัวนี้ครับเอาเมาส์มาติ๊กที่วิดีโอ กดปุ่ม alternate นะครับคือปุ่ม ALT นะครับที่แป้นข้างๆตัว Space Bar นะครับกดค้างไว้นะครับ กดแช่ไว้เลย จากนั้นกดคลิกซ้ายแล้วลากครับลากวิดีโอขึ้นมาครับ นะครับแล้วปล่อยนะครับกดคลิกซ้ายบอกนะครับ เห็นไหมครับการกด alternate แล้วจิ้มเมาส์ลากขึ้นไปคือการ copy วิดีโอนั่นเอง ได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยทำไงครับตอนนี้อะไรที่อยู่ด้านบนสุดนะครับมันก็จะบัง นะครับ layer ที่อยู่ด้านล่างคล้ายๆเหมือนการทำ Photoshop เลย ตอนนี้เรามี banner อยู่ชั้นบนสุดคือชั้น V3 นะครับรองลงมาก็คือวิดีโอน้องเจฟฟี่นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำเป็น ภาพเหมือนกันแต่เราจะทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็เบลอนะครับวิธีการก็คือให้เราจิ้มมาที่วิดีโอชั้น V1 นะครับตัวนี้นะครับให้ขึ้นเป็นแถบสีขาวแบบนี้ก่อน จากนั้นนะครับเราไปเลื่อนที่สเกลนะครับให้ใหญ่ เห็นไหมครับพอเลื่อนสเกลให้มันใหญ่ปุ๊บเนื่องจากภาพมันซ้อนกันมันเป็นภาพเหมือนกันเห็นไหมครับ เราก็เลื่อนให้มันเต็มเฟรมออกมาเลยนะครับยืดแบบนี้เลยฟืบนะครับ แบบนี้ ในกรณีที่ เพื่อนๆอยากจะปรับขึ้นลงก็ได้เหมือนเดิมครับ จะขยับซ้ายขวาก็ได้นะครับขยับซ้ายขวาก็ได้ ในกรณีนี้เนี่ยคือผม นะครับผมชอบแล้วนะครับประมาณนี้ แล้วไปที่ เอฟเฟกด้านขวามือครับตรงนี้นะครับไปที่แท็บ Effect นะครับพิมพ์คำว่า blur ครับ B L U R blur นะครับแล้วก็ไปเลือกคำว่า Gaussian blur นะครับนี่เนาะ Gaussian blur อยู่นี่ครับเราจะทำการลากเอฟเฟกมาใส่ใน layer 1นะครับโดยการกดคลิกซ้ายค้างนะครับที่แถบ Gaussian blur แล้วลากมาเลยครับ จะมีเครื่องหมายบวกมาเห็นไหมครับจากนั้นเราปล่อยนะครับเราปล่อยเอฟเฟกนี้ไว้ที่ชั้นของ V1 นะครับปล่อยไว้ที่ V1 เสร็จเรียบร้อยเราจะ ปรับนะครับตัว ความเบลอนะครับตรงนี้เนี่ยให้ มีค่าที่สูงขึ้นนะครับเห็นไหมปรับเบลอออกมาฟืบนะครับแบบนี้นะฮะเบลอมากเบลอน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลอง play ดูนะครับเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะได้วิดีโอที่มาเป็นภาพแบบเต็มเฟรม
ขอพระเจ้าช่วยด้วยลูกขอพระเจ้าช่วยด้วย ให้เจฟฟี่เปิดกุญแจได้
นะครับในลักษณะที่มี background blur แล้วก็มีภาพที่เป็นภาพ original อยู่ด้านบนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมง่ายแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ในกรณีที่สมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะตัดวิดีโอนะครับ เช่นอาจจะมีท่อนบางส่วนที่เราอยากจะเอาออกนะ หรืออาจจะทำยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรามาตัดนะครับ โดยการตัดแบบนี้เราต้องมาตัด 2 ทีใช่ไหมเราต้องมาตัดทั้ง layer บนแล้วก็ layer ล่างนะครับ มันก็จะเสียเวลา ผมแนะนำคำสั่งหนึ่งครับที่ง่ายๆเลยก็คือคำสั่งที่ชื่อว่า nest นะครับ แต่ก่อนที่เราจะ nest เนี่ย หรือการทำการรวมมันเนี่ย เรากดปุ่ม shift ก่อนนะครับ แล้วก็เลือก วิดีโอที่ต้องการจะ nest นะครับ ก็คือชั้นของ V1 แล้วก็ V2 นะครับ กดปุ่ม shift ค้างไว้ครับ แล้วก็กดชั้น V2 ขึ้นมา เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตอนนี้มันจะกลายเป็นว่าวิดีโอชั้น V1 และ V2 เนี่ยขึ้นเป็นแถบสีขาวเหมือนกัน เห็นไหม นะครับ แบบนี้เลย จากนั้นนะครับกดคลิกขวา นะครับ แล้วก็กดปุ่ม nest นะครับ นี่ฮะ คำสั่ง nest นะครับ ปึ้ง กด1ทีครับ โอเค นะครับ แถบสีฟ้า 2 อันเมื่อกี้จะถูกรวมนะครับ มาเป็นแถบสีเขียวนะครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมนะครับ จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดปุ่มตัดนะครับ เช่นอาจจะคุณถนัด ปุ่ม Ctrl K ก็ได้นะครับ ตัด1ที นะครับ ตัด2ทีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ออกกด delete นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะทำการตัดตรงนี้ มันก็จะตัดทั้งส่วนเลย ทั้ง2 part เลย นะครับ วิธีการง่ายๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผม Ctrl Z ไปก่อนนะครับ ทีนี้ ถ้าอยากจะรู้ว่าวิดีโอที่เข้าไปรวมกันแล้วเนี่ยนะครับ มันไปอยู่ตรงไหนนะครับ เราสามารถกด double click ที่แท็บสีเขียวตรงนี้ครับ จึ๊กๆนะครับ มันก็จะเข้ามานะครับ เจอกับแท็บวิดีโอ นะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่ 2 อัน แต่สังเกตว่าด้านบนตรงนี้ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ สังเกตว่ามันจะมีแท็บนะครับ sequence ใหม่ขึ้นมาชื่อ sequence ว่า nest sequence 1 เห็นไหม นะครับ เมื่อเราทำการเปิดดูเสร็จ หรือเราจะแก้ไขอะไรก็ตามในตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมว่า ก็ให้เรากดปิดมันไปด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆจะไม่ปิดเพื่อนๆก็กลับมากดที่ sequence 1 แบบนี้ก็ได้ นะครับ แต่ผมเนี่ยเวลาแก้อะไรเสร็จหรือเข้ามาดูความละเอียดเรียบร้อย ผมมักจะปิดนะครับ แล้วก็มันก็จะกลับมาที่ sequence 1 นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆหลายคนที่ทำที่เคยคุยกันก็จะมีความสับสนว่าเอ๊ะ มันรวมกันแล้วแล้วมันหายไปไหนมันไปอยู่ตรงไหนนะครับเผื่อบางทีเราอยากจะเข้าไปแก้ ในส่วนวิดีโอที่มันก่อนที่มันจะรวมกันแค่นั้นเองนะครับ แบบนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือกรณีที่สมมุติว่าเราทำเป็นแบบวิดีโอที่ถ่ายมาแบบ 9:16 แล้วเราต้องการมาใส่ใน 1:1 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกแบบหนึ่งแล้วกันเนาะไหนๆก็มาแบบวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกวิธีหนึ่ง นะครับ เราจะใช้ เดี๋ยวผมลบ sequence 1ทิ้งไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิดีโอที่เป็นแบบ ถ่ายมาแบบ9 16:9 เลยนะครับ ถ่ายมาแบบ ปกติเลยแล้วกันเนาะนะแบบนี้นะครับ แบบนี้ง่ายสุดว่าง่ายๆคือง่ายสุดนะครับ อย่างวิดีโอของน้องเกรซนะครับ ถ้าผมโยนเข้ามาปึ้ง เห็นไหมครับ ภาพเนี่ยมันจะเต็มเลย เพราะว่ามันเป็นแบบ 16:9 อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ลาก branner นะครับมาให้สุดท้ายวิดีโอด้วยนะครับ เรามาจิ้มนะครับที่ชั้น 1 นะครับวิดีโอน้องเกรซ จากนั้นทำไงครับ ปรับสเกลใช่ไหม นะครับ ปรับเลื่อนขึ้นบนลงล่างนะครับ เอาให้พอดี นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะมักเว้นนะครับตรงนี้เนาะบริเวณส่วนศีรษะ กับตัวแบนเนอร์ให้มีพื้นที่นิดนึงนะครับเราจะไม่ทำให้มันชนแบบนี้เพราะว่ามันจะดูอึดอัดนะครับ ก็ให้มันทิ้งระยะให้เขานิดนึงนะครับ หรือก็ไม่น้อยไม่อย่างนี้นะครับ ก็คืออย่างนี้ก็น้อยเกินไป ก็คือเตี้ยเกินนะครับ ก็พยายามดูเอาที่เพื่อนๆชอบนะครับประมาณนี้เนาะ ได้แล้วไหมครับ แค่นี้เองครับ อันนี้ก็คือง่ายเลยเพราะว่ามันเป็น16:9 มาอยู่ในอัตราส่วน 1:1 นะครับ พื้น background ด้านหลังมันก็จะไม่มีที่ว่างมันก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยทำยังไงครับ เราก็จะเอาเมาส์นะครับสมมติว่าเพื่อนๆตัดเสร็จแล้วเนาะนะครับ เอาเมาส์มาวางเอาไว้นะครับ ตรงบริเวณไทม์ไลน์นะครับ ตรงแท็บไทม์ไลน์ให้ขึ้นสีฟ้าแบบนี้ นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Ctrl M นะครับ กดปุ่ม Ctrl M นะครับ เพื่อทำการที่เราจะเซฟไฟล์นี้ออกมานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มักจะผิดกันบ่อยๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะ อยู่ในค่าใดค่าหนึ่งนะครับ ก็ให้เลือกมาที่ค่า H264 นะครับ แบบนี้นะครับ H264 จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับ ห้ามนะครับ ห้ามเพื่อนๆนะครับ ไปเลือกเป็น YouTube 720 เป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามแพลตฟอร์มที่ โปรแกรมมันมีมาให้ แต่ให้เราเลือกตรงนี้ครับ เลือกตามโปรแกรมเลยก็คือ Match Source High Bitrate ไปเลย นะครับ สาเหตุเพราะอะไรครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเลือก วิดีโอเป็น YouTube 720 เนี่ย ตอนเซฟออกมานะครับ มันจะเป็นรูปลูกเต๋าก็จริง แต่มันจะมีด้านข้างยืดออกมานะครับ เป็นสีดำตามลักษณะวิดีโอที่เป็น 720 หรือ 1080p อีกนะครับ แต่เราไม่ต้องการตรงนั้น ให้เราเลือกเป็น High Bitrate นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ กด Export นะครับ หรือจะมาตั้งชื่อไฟล์ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ ตั้งชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็ location ที่ต้องการจะเซฟนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็กด Export มันก็จะทำการ render วิดีโอตรงนี้ออกมาเป็นแบบ 1 ต่อ 1 เลยนะสำหรับวันนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการตั้งค่า ผมจะทำอะไรให้ดูอย่างนึงนะครับ ถ้าวันนี้นะครับผมลบทุกอย่างไปหมดเลย นะครับ เพื่อนๆ เมื่อกี้เราเซฟไว้แล้วเนาะถูกไหมเราเซฟ sequence ไว้แล้วจริงไหมครับ เราสามารถกดปุ่ม new item ตรงนี้นะครับ กด sequence แล้วก็เลือกมาตรง custom นะครับ กด sequence ลูกเต๋าเรียก sequence นี้ขึ้นมา แล้วก็ทำงานในโปรเจกต์ต่อไปได้เลย เห็นไหมครับพี่น้องว่ามันง่ายมากๆนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะฝากกันไว้นะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมในวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ